คนหิวเงินคือคำว่าอะไร มินนาซังคนิจิวะมิโอเดสสวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยตายละสิวมิโอก็ยังไม่หายนะคะ แต่อันนี้คือดีขึ้นแล้วนะ จนกล้ายอมออกหน้ากล้องโชว์สิวให้เห็นแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีความใช้ อะไรนะ ยังคงใช้ฟิลเตอร์อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ โอเคก็รักษาหน้าด้วยแหละขี้เกียจแต่งหน้าแล้วนะคะ โอเคมาที่ประเด็นนั้นที่เรามาคุยกันดีกว่านะคำว่าคนหิวเงินภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไรนะคะ จะได้เนาะ อินเทรนด์แล้วก็เรียนภาษาญี่ปุ่นไปด้วยนะคะ โอเคคำแรกนะคะคือคำว่าโอคาเนะนิอุเอเตอิรุฮิโตะค่ะโอคาเนะนิอุเอเตอิรุฮิโตะส่วนมันก็จะมีคำหนึ่งที่แปลว่าคนหิวเงินได้เหมือนกันนะคะคำที่สองก็คือคำว่าโอคาเนะโมจะโอคาเนะโมจะนะคะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นกับมิโอะนะคะ ก็เป็น private ตัวต่อตัวหรือว่า คอร์ส ปูพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นอย่างเป็นระบบนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งคู่เดี่ยวแล้วก็เป็นกลุ่มนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นกับมิโอะนะคะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้เลย ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย จ้ามาตาเน่